สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับแมวลายอีกเช่นเคยนะคะมาสรุปเลขรัฐบาลนะคะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะวันเสาร์นะคะก่อนจะเข้าไปรับชมแมวลายก็ฝากคุณผู้ชมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าคลิปมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของแมวลายนะคะ วันนี้ งวดที่แล้วนะคะก็ยินดีกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ เลขวิ่งรูดเราก็มาเลขแปดนะคะงวดก่อนหน้านี้มาบนล่างเลยนะคะเลขวิ่งรูดนะคะ งวด นี้ก็งวดที่แล้วก็มาวิ่งรูดแปดนะคะเลขวิ่งรูดเราก็จะมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเราก็มา สรุปเลขวันนี้เลยนะคะเก้าศูนย์สี่สองสามนะคะ เก้าสี่สี่เก้าศูนย์สองสองศูนย์สองสามสามสองสองสี่สี่สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะสำหรับเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะคะเก้าสามสามเก้าด้วยนะคะ ก็มาสรุปเลขเด่นวันนี้เลยนะคะเลขสามกับเลขเก้านะคะ สามเก้าเก้าสามนะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขเบิ้ลนะคะก็ไม่ค่อยจะมาบ่อยนะคะแต่ก็สรุปมาให้คุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมที่จะจับเลขหาบเลขหามนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าแมวลายคำนวณถูกต้องนะคุณผู้ชม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ เก้า เก้า นะคะ เลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขสามตัวชุดแรกนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สาม เก้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ นะคะ สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง นะคะ สอง สี่ เก้า เก้า สี่ สอง สาม สี่ เก้า เก้า สี่ สาม นะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ สอง ศูนย์ นะคะ คุณผู้ชมคะ แมวลายก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณผู้ชม ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเลขลาวพัฒนานะคะ เลขลาวพัฒนาเราก็แม่นมาหลายรอบแล้วนะคะ คุณผู้ชม เจ็ดรอบติดต่อกันเลยนะคะ ส่วนเลขฮานอยวันนี้ที่แมวลายลงคลิปนะคะ ก็มา เลขสามตัวเลยนะคะ สามตัว สองตัว ตัวเน้นด้วยนะคะ คุณผู้ชมถ้าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็มาสรุปต่อเลยนะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นะคะ สำหรับเลขสองตัวชุดแรกนะคะ เลขศูนย์อาจจะมานะ คุณผู้ชม เลขศูนย์ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคะ ถ้าแมวลายวิเคราะห์ถูกต้องนะคะ เลขที่แมวลายจับก็อาจจะไม่มานะคะ แต่ก็จับไปตามที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สองสามสามสอง สองสี่สี่สอง นะคะ แมวลายขอเน้น สองสี่สี่สอง นะคะ คุณผู้ชมคะ สองเก้าเก้าสอง สามสี่สี่สาม นะคะ แมวลายขอเน้น สามสี่สี่สาม นะคะ คุณผู้ชม สามเก้าเก้าสาม สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็สรุปเลขรัฐบาลนะคะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม เก้าศูนย์สี่สองสาม เลขในตารางนะคะ คุณผู้ชมก็จับมาให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ก็ขอให้เลขเรามานะคะ คุณผู้ชมเลขทุกช่องทางที่แมวลายลงนะคะ เลขลาวพัฒนาลงให้แล้วนะคะ เลขฮานอยก็มาสามตัวสองตัวเลยนะคะ คุณผู้ชมฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยนะคะ มาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ